สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องดาวโจรรวยๆหวยแม่นๆ คลิปนี้เป็นแนวทางของอาฮานอยนะคะ ฮานอยของ วันอังคารที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แต่ว่าก่อนอื่นนะ เรามาดูย้อนหลังกันก่อนนะคะ ของวันจันทร์ วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด นะคะ ที่ พี่อามาดูที่นอยพิเศษนะคะ นอยพิเศษออก สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ แปด นะคะ ตัวคู่ คู่ไม่ คู่ไม่เข้านะคะ ศูนย์แปด ได้เฉพาะตัว เด่นแปดนะคะ ชุดหนึ่ง แล้วก็ ชุดสอง ได้เด่นหนึ่งนะคะ แต่ว่าคู่ จับคู่ไม่เข้านะคะ วันจันทร์นี่ฮานอยออกอะไรที่แบบว่าโดดมากๆเลยค่ะ โดดจากวัน โดดจากวันเก่ามากเลยนะคะ ไม่ไม่ใกล้เคียงเลยกับวันกับวันอาทิตย์นะคะ ไปคนละแนวเลยนะคะ ส่วนนอยปกตินะคะ ปิดห้าออกห้าศูนย์เจ็ดแล้วก็แปดศูนย์นะคะห้าศูนย์เจ็ด แปดศูนย์ชุดที่หนึ่งเข้า เข้าเฉพาะตัวเด่นนะคะแปด แล้วก็เจ็ด นะคะ เข้าเฉพาะชุดชุดเด่นหนึ่งนะคะ คือแปดกับเจ็ดเนาะ โอเค ให้ไปเจ็ดหนึ่ง นะคะ ส่วน นอย วี ไอ พี นะคะนอย วี ไอ พี ออกหนึ่งแปดห้าเจ็ดหนึ่ง ชุดเด่นหนึ่ง ชุดเด่นหนึ่งเข้าเฉพาะ เด่นห้านะคะ แล้วก็ชุดเด่นสอง เข้า เด่นเจ็ดนะคะ มาแนวนี้เลยนะคะ วันจันทร์ที่ผ่านมาวันจันทร์นะคะ โดดมากๆเลย ถ้า คือโอเคเข้าเข้าตัวเข้าตัวเด่นนะคะ แต่ว่าไม่เข้าคู่ ถ้ายังไงก็กราบขออภัยด้วยนะคะ ก็มีเข้ามีหลุดเนาะ แต่ว่าก็ถือว่า ยังเข้าในชุดยัง เข้าตัวเด่นอยู่ เพียงแต่ว่าคู่ จับคู่ไม่เข้านะคะ จับคู่ไม่ตรง โอเค งั้นเรามาดูวันต่อไปเลยนะคะ ของวันอังคาร นะคะ อังคารนอยพิเศษ นะนอยพิเศษ ที่ให้มาสอง สองชุดเด่นนะคะชุดเด่นหนึ่งก็จะมีเก้ามีสี่มีแปดมีหนึ่งแล้วก็มีสี่นะ ชุดเด่นสองก็จะมีสาม สี่แล้วก็เจ็ดนะคะสาม สี่แล้วก็เจ็ดที่แอดจับคู่มาก็จะมีศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง แปด หนึ่งนะคะเจ็ด หนึ่ง สอง ห้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์แล้วก็สอง สาม นะคะ ส่วนตัวเน้นนะ ตัวเน้น ไม่รู้จะโดด ไกลจากหลักเมื่อวานนี้ไหมนะคะก็ลองอตัวเน้นศูนย์ สี่ นะคะ สอง ห้า นะคะเจ็ด หนึ่ง แล้วก็สาม ศูนย์ นะคะ นี่ค่ะ นี่อันนี้คือตัวเด่นนะคะแล้วก็ เก้า หนึ่งนะ สำหรับนอยพิเศษ ทีนี้ก็จะเป็นนอยปกตินะคะนอยปกติ นอยปกติชุดเด่นหนึ่งมาแปลกมากเลยนะคะตามสูตรที่ทำ ที่ที่ทำทุกวันนะคะที่เข้าประจำเลยคือสูตรนี้ชุดเด่นหนึ่งนี้ แต่ว่าวันอังคารมาผิดปกติมากเลยแปดศูนย์ศูนย์ แปดแปดแปดมันได้แค่สองหลักนี้ค่ะคือพอเอาออกคือทำสูตรออกมาแล้วเอาได้แค่สองหลักนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่แน่นะคะ แปดศูนย์ศูนย์ ศูนย์แปดแปดนะคะ เพราะว่าไม่เบิ้ลหลายวันแล้วนะไม่เบิ้ลหลายวันแล้ว ก็น่าจะอยู่ ในในนี้นะคะลองดูและแอดก็จับ จับตัวอื่นให้ด้วยนะคะคือเจ็ดแปดแล้วก็แปดเก้านะคะอันนี้ทุกตัว นะคะส่วนชุดเด่นสอง สี่ หก สามแล้วก็ห้า นะแอดจัดให้ก็หกศูนย์ หกห้า หกสามแล้วก็สี่หนึ่งนะ นี้ ทีนี้ก็ มาดู อันนี้คือสามตัวนะคะ ศูนย์แปดแปด แปดศูนย์ศูนย์ทุกตัวก็กลับด้วยนะคะกลับด้วย โอเคมาดูนอย วี ไอ พี ค่ะ นอย วี ไอ พี นอย วี ไอ พี ชุดเด่นหนึ่ง ชุดเด่นหนึ่งนี่ ได้เจ็ด หนึ่ง สาม เก้า หนึ่งแล้วก็ศูนย์นะคะ อ่า น่าจะเด่นอยู่ที่ น่าจะเด่นอยู่ที่ศูนย์นะคะ ศูนย์ แล้วก็เก้า ชุดเด่นสองก็ได้เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า ชนกันนะคะ ชนกันยกเว้นแค่ สาม เก้า สี่ ห้าที่เพิ่มมาที่ต่างกันนะคะสองชุดเด่น อันนี้ก็คือที่แอดจับคู่ให้นะคะก็จะมีเจ็ด ห้า ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่งแล้วก็เจ็ด สี่นะคะหนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า หนึ่ง ทุกนอยนะคะ คือ ทุกนอยเลยนะคะ ตั้งแต่พิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะ โดยพิเศษคือทุกนอยเนี่ย จะมีชุดเด่นอยู่แล้วนะคะ ในในในชุดอยู่แล้ว จะมีตัวเด่นในชุดเลย แต่ว่า อันนี้ถ้าท่านไม่ชอบที่แอดจับให้จับคู่ให้ก็ลองไปจับเองนะคะ ลองจับชนเองว่า มันน่าจะเป็น เก้าอะไรดีสี่อะไร สี่อะไรแปดอะไร แต่ว่าจะอยู่ในชุด ตัวเด่นจะอยู่ในชุดแน่นอนนะคะ จะมีจะเข้าอย่างนี้ นอยปกติก็เหมือนกันนะคะ นอยปกตินอยวีแต่ว่าที่ผ่านมาก็คือมันก็จะอยู่ในชุดคู่มันก็จะอยู่ในชุดด้วย มีแค่เมื่อวานนี้ค่ะ มีมีแค่ของวันจันทร์นะคะ รู้สึกว่าจะโดดมากเลยไม่อยู่ในชุด ได้แค่ตัวเด่นแต่ไม่มีคู่นะคะ อ่าอันนี้ อันนั้นก็มาดูวันอังคารกันนะคะว่าจะเข้าอยู่ในคู่ไหมนะคะ ปกติมันจะอยู่ในคู่นะคะ อยู่ในชุดเด่นเลย คู่มันจะอยู่ในชุดเลยนะคะ ทั้ง วี ไอ พี ด้วยเหมือนกันนะคะ เขาสามตัวบ่อยด้วยอยู่ในชุด อยู่ในชุดเลย อยู่ในชุดเลย ทั้งสองตัวสามตัวบนล่างนะคะ ปกติแล้วก็ วี ไอ พี สองชุดนี้ นะคะ จะอยู่ในตัวคู่จะอยู่ในชุดสามตัวด้วยบนล่างด้วยนะคะ วันอังคารนี้ว่าจะมาแนวจะ เข้าแบบเดิมไหมนะคะ ก็ลองดูส่วนตัวไหนที่ไม่ชอบแอดจับคู่ให้หรือจับคู่ให้ไม่ครบหรือไม่ถูกใจก็จับเองได้เลยนะคะ จับเองได้เลย อ่า นี่ค่ะ เดี๋ยวเลื่อนให้ดูช้าๆอีกนะคะ ปกติ วี ไอ พี นะคะ แล้วก็ พิเศษ นะ นี่ค่ะ โอเค อ่า ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าอยากรวยเฮงรวยๆปังๆ อยากมีเงินใช้ค่าข้าวทุกวันนะคะ วันละนิดวันละหน่อย อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดคลิป ลงปุ๊บจะได้เห็นปั๊บเลยนะคะ อ่า ถ้ายังไงก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆ อ่า รับทรัพย์กันทุกคนนะ อ่า และยังไงเรามารอลุ้นกันใน ฮานอยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ